สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมร้าน Bom Racing Box นะครับ วันนี้มาส่งงานติดตั้งกล่องคันเร่งไฟฟ้า Dino Box Raptor Remap จูนผ่านมือถือใน โตโยต้ารีโว่ ตัวนี้เป็นรถคอกนะครับเพื่อนๆรถเดิมๆด้วยนะ นี่เดี๋ยวมาดูรีวิวกันว่ามันใช้งานได้จริงไหมเห็นผลไหมนี่มาหน้าร้านก็จัดติ๊กเกอร์กับเคลือบยางดำให้ด้วยหนึ่งแกลลอนนะครับ ขอบคุณครับผมแป๊บนึงเดี๋ยวมันจะขึ้นตัวบนอ่ะตัวบนคือสัญญาณก่อนกดตัวบนเลยพี่ ครั้งแรกมันจะให้พี่ใส่รหัสศูนย์สี่ตัว ศูนย์สี่ตัว เข้าแอปครั้งต่อไปไม่ต้องใส่รหัสแล้ว เข้าเสร็จมันดาวน์โหลดให้แบบนี้เลย แล้วเด้งมาหน้านี้ โหมดคันเร่งไวมีให้พี่สองโหมดนะครับ โหมดแรก เอ ไอ กดไป กด on ไฟที่กล่องจะขึ้นตัว A ไฟสีน้ำเงินที่กล่องขึ้นตัวอะไร แสดงว่ามันกำลังทำงานอยู่โหมดนั้น พี่ลองดูคันเร่ง เอ ไอ ลองเบิ้ลดู เบากว่าเดิมไหม อันนี้ถือว่านุ่มนวลพี่จำไว้เลย โหมดแรกนุ่มนวล โหมดซิ่ง โหมดสอง กด on ไฟเปลี่ยนเป็น F อันนี้คือโหมดซิ่ง พี่เอามาครึ่งหนึ่งอ่ะ ลองดูพี่ ไง มาเลยนะ โหมดเนี้ยพี่ต้องลองขับเองนะ แล้วพี่ก็ลองปรับดูว่าสไตล์พี่ประมาณเท่าไหร่ น้องเวลาที่พี่วิ่งป่า เวลาที่พี่วิ่งหนัก ลองปรับดูนะครับ โหมดนี้ยิ่งปรับเยอะ ยิ่งไวเยอะนะครับ นี่ มา นี่ ลองดู เห็นไหม ได้ไหมมา นี่มาพี่รูดกลับไปเบอร์ศูนย์ นี่รถเดิม <laughs> ต่างเลยนะ พี่ผมแนะนำพี่ อันเนี้ยเอาสักประมาณร้อยนึงก่อนนะ ลองวิ่งดู ตอนที่พี่ขับรถนะ พี่เปิดหน้านี้ไว้ได้เลยนะ
ครับ
ขับไปค่อยๆลูดไปเลย
อ๋อได้ได้ได้
ได้เลยนะ โอเค อยากซิ่ง ไฟขึ้น F
เอฟ
อยากนุ่มนวล ไฟขึ้น A โหมดแรกนะครับ โหมดต่อไปโหมดที่สามครับ เดินหอบนะครับ เปิด on อ่ะ บวกไปหนึ่งที่ เสียงที่หนึ่ง ตรงนี้บวกได้ถึงสิบสี่เสียงนะพี่นะ ระดับเสียงอันบนครับ ค่อยๆเปิดขึ้นมา เปิดมาพี่ เห็นไหม นี่
อ๋อ
เนี่ย ประโยชน์ไม่มีได้เท่อย่างเดียวนะครับ ชอบเล่นก็เข้ามา กินน้ำมันนิดนึงนะหมดเนี้ย เหมือนกับเราเร่งคันเร่งอยู่บ่อย อันนี้เดี๋ยวผมตั้งให้แป๊บนึง เวลาพี่จะปรับเล่น ปรับตรงกลาง ปรับอันบน แล้วก็เปลี่ยนเสียง เนี่ย เสียงที่หนึ่ง
อ๋อครับ
ตัวกลางถ้าพี่ลูดขึ้นมา เสียงมันจะหอบช้าๆ ถ้าพี่ลดลงไป หอบจะหอบรัวๆ นะครับ แต่ถ้าพี่ไม่ชอบปิดเสียงไปเลย แล้วก็ปิดตรงนี้นะครับ โหมดสามอยากเล่นค่อยเข้ามานะ โหมดต่อไปโหมดที่สี่กันลื่น โหมดนี้มันจะทำให้คันเร่งรถเราหน่วงขึ้นพี่ ป้องกันการเกิดล้อฟรีเวลาฝนตก อ่ะ กด on ครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่าหน่วงยังไง รูดได้สุดเลยพี่ทั้งสองเลย พี่ลองดูคันเร่งครับ หน่วงไหม โอเค ถ้าตอนฝนตกคันเร่งไวอ่ะเราเผลอกดแรงๆล้อฟรีรถมีสิทธิ์เสียหลัก แต่พอเปิดโหมดเนี้ยมันจะทำให้คันเร่งหน่วง
ครับผม
นะครับฝนตกพี่ขับช้าๆก็ได้ปลอดภัยเหมือนกันอ่ะปิดไป โอเคครับ off ไปเลย ต่อไปครับประหยัดน้ำมันสีเขียวนี่กด on ครับ โหมดนี้คือโหมดประหยัดน้ำมันไฟจะขึ้น E นะครับ อันนี้อาจได้ใช้บ้างนะ พี่ผมบอกเลยโหมดนี้โคตรประหยัด รูดเยอะประหยัดเยอะรูดนิดเดียวประหยัดนิดเดียวอ่ะเอาประหยัดเยอะๆเลยพี่ลองดูคันเร่ง อยากประหยัดใช่ไหม ไปเรื่อยๆ คันเร่งมันจะหน่วงพี่ แต่มันโคตรประหยัดเลยนะ ถ้าวิ่งรถเปล่าแล้วพี่ไม่ได้รีบอ่ะโอ้โหใช้ใช้ได้เลยประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับ ลดลงมาก็ประหยัดประหยัดอยู่แต่ก็ประหยัดไม่มาก แต่คันเร่งก็จะไม่หน่วงมาก
ครับผม
นะครับ เห็นไหมมาไวกว่า ถ้าอยากประหยัดก็เข้ามาใช้โหมดนี้นะครับ อ่ะปิดไปต่อไป off smoke ปิดควันดำยังไม่ดำเนาะตอนนี้
ยังไม่ดำไม่ดำ
อนาคต remap มาค่อยว่ากันนะครับ ต่อไปครับลูกกุญแจ อันนี้ใช้งานได้สองแบบ ล็อกรถบวกรอบ กด on ครับผม ตอนนี้อยู่ที่เลขศูนย์ตั้งค่าไว้ที่เลขศูนย์คือโหมดล็อกรถเหยียบมิดเลยพี่ คันเร่งไม่ตอบสนอง
ครับผม
เห็นไหมครับ ล็อกกันขโมย ก่อนสมมติพี่ไปจอดรถที่ไหนก็แล้วแต่ก่อนดับเครื่อง เข้าลูกกุญแจกด on ตั้งค่าเลขศูนย์ดับเครื่องล็อกรถเลย รถโดนงัดสตาร์ทได้แต่ขับไม่ได้นะครับพอพี่มาสตาร์ทพี่ก็ยังขับไม่ได้ พี่ต้องเข้าแอป แล้วมากด off ตรงนี้เนี่ยคันเร่งมาแล้ว เนี่ยพอกด off เสร็จพี่ก็กลับมา standby ในโหมดที่พี่จะขับ พี่จะซิ่งก็จัดโหมดสองนะครับอ่ะแต่ถ้าเราเปิด on แล้วเราลูดขึ้นมา พี่เอาสักห้าสิบ ประมาณนี้ก็ได้อ่ะ คือการใช้โหมดล็อกรอบ ล็อกรอบคือล็อกให้ขับไม่เกินกี่พันรอบ เหยียบมิดเลยพี่ ยังไม่ขึ้น อ่ะแป๊บนึง อ่ะ มิดเลย ไม่เกินสามพันห้านะ อารมณ์แบบเพื่อนมายืมรถพี่ เราจะล็อกให้มันขับไม่เกินกี่พันรอบ อะไรแบบเนี้ย ไม่ให้ขับรถเราเร็วอ่ะ อ่า ลูดเยอะก็คือเปิดรอบเยอะนะครับนะ รอบมาเต็มเบอร์ศูนย์คือ ล็อกรถกันขโมยนะครับ อ่ะปิดไป โหมดสุดท้ายครับ อาร์ พี เอ็ม ล็อก อันนี้เป็นโหมดตั้ง slow ล็อกรอบเครื่อง อารมณ์แบบอยากให้เครื่องเร่งเองโดยที่เราไม่ต้องไปคอยเหยียบคันเร่งบี้วอร์มเครื่องตอนเช้าอะไรแบบเนี้ยนะครับ ได้ใช้ไหมปกติไม่ค่อยใช่ไหมโอเค
ไม่ได้
ผ่านเลย คราวนี้พี่จะขับโหมดไหน นุ่มนวลหรือซิ่ง
นุ่มนวลครับ
อ่านุ่มนวลกดกลับไปครับ เห็นไหมไฟยังไม่เปลี่ยน ทุกครั้งที่กดกลับมาต้อง off และ on ใหม่
อ๋อ
นี่นะครับ ถ้าพี่จะไปซิ่งปั๊บกดโหมดสอง เหมือนกันยังไม่เปลี่ยน ต้องถูกต้องครับ นะจำไว้เลยอ่ะกลับไปนุ่มนวลครับพี่ ถูกต้องครับ อ่า เรียบร้อย ตอนนี้อยู่นุ่มนวลให้แล้ว เอ ไอ ดับเครื่องสตาร์ทครั้งต่อไปขึ้น เอ ไอ ให้เลย พี่ไม่จำเป็นต้องเข้าโทรศัพท์เลยนะนะครับ พี่จะเข้าตอนที่พี่จะจูนเท่านั้นนะครับ คราวนี้เวลาพี่จะออกแอป ปัดขึ้นมาสามขีดสามขีด สไลด์ทิ้ง
อ๋อสไลด์ทิ้ง
ใช่ครับ สไลด์ทิ้งทุกครั้งเลย เนี่ย สไลด์ทิ้งเลย อ่ะ เวลากดเข้าแอปใหม่ มันจะ run ให้พี่ใหม่นะครับ อ่ะ ส่งงานรีโวครับผม